สวัสดีครับ มาพบกับผมกู Bookintelligent ต่อนะครับ ใน EP นี้เป็น EP ที่ 9 แล้วผมจะมาสอนพื้นฐานการวิเคราะห์ข้อมูลเบื้องต้น พวกสูตร AVERAGE SUM MEDIAN MAX MIN นะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาเนี่ยสามารถไปดาวน์โหลดเอกสารการเรียนรู้ได้ที่ลิงก์ตรงนี้นะครับ และเมื่อดาวน์โหลดเสร็จเนี่ยก็มากดที่ EP ที่ 9 ตรงนี้ได้เลย เมื่อเข้ามานะครับจะเห็นว่าเป็นข้อมูลชุดเดิม ซึ่งก็จะเป็นชื่อแผนกตำแหน่งวันเกิด แล้วก็เงินเดือนนะครับ สมมุติว่าผมต้องการที่จะวิเคราะห์เรื่องของเงินเดือนนะ วิธีการง่ายที่สุดนะครับก็คือมากดที่คอลัมน์ จะเห็นว่าด้านขวาล่างเนี่ยจะมี pop-up ขึ้นมาแบบนี้สามารถกดได้นะครับ ก็จะมี SUM ผลรวมนะครับ AVERAGE ก็คือค่าเฉลี่ย MIN ก็คือเงินเดือนที่ต่ำที่สุด MAX ก็คือมากที่สุดเนาะแล้วก็เขาเนี่ยก็คือเป็นจำนวนทั้งหมดนะฮะซึ่งจะเป็นนับเป็นจำนวนแถวเลย ส่วน count number เนี่ยนะฮะก็คือจะนับเฉพาะที่เป็นตัวเลข ซึ่งเราสามารถกดได้นะครับว่าจะดูเป็นค่าไหน ซึ่งมันจะค่า default เนี่ยเป็น SUM เนาะคราวนี้เนี่ยถ้าเราไม่ดูแบบนี้นะ เราก็สามารถมาเขียนสูตรเองได้นะฮะ min เขานะครับโอเค วิธีการทำเนี่ยก็คือเราอาจจะพิมพ์สูตรแบบนี้เลยนะครับ SUM แล้วก็กดคุมคอลัมน์นะฮะจะเห็นว่ามันขึ้นมาเป็น F F แบบนี้เนาะก็คือเป็นการรวมทั้งคอลัมน์นะฮะจะเห็นว่าค่าจะเท่ากันนะ 413,000 นะครับ AVERAGE ก็เหมือนกัน นี่ก็คุมไป min max COUNTA ส่วนอันนี้เนี่ยจะเป็น count เฉยๆนะครับ หลักการง่ายๆนะครับ COUNTA เนี่ยก็คือนับทุกตัวอักษรแล้วกันทุกโลเลยนะที่มีไม่ว่าจะเป็นตัวอักษรหรือเป็นตัวเลขเนาะแต่ถ้าเขาเนี่ยนะครับจะนับเฉพาะที่เป็นตัวเลขเนาะโอเคนะครับคราวนี้วิธีการดูเนี่ยเพิ่มเติมนะก็คือเราอาจจะใช้สูตร formulate text นะครับอย่างนี้ จะเห็นว่ามันจะเป็นการดูสูตรว่าสูตรที่ใช้อยู่ตรงนี้คือสูตรอะไรนะฮะซึ่งสามารถลากลงมาอย่างนี้ได้นะอันนี้จะเป็นการตรวจสอบข้อมูลได้ค่อนข้างง่ายเนาะสำหรับสูตร formulate text แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่หลักสถิติใช้กันเยอะเนี่ยก็คือค่ากลางเนาะ median นะวิธีการดู median เนี่ยนะครับ จะต้องทำการซอสข้อมูลก่อน นะครับ เพราะว่าเป็นการค่ากลางเนาะเราอาจจะใช้สูตรซอสแบบนี้ก็ได้ นะ อย่างนี้ก็จะเห็นว่ามันเรียงกันแล้ว นะตั้งแต่ อันนี้จากน้อยไปมากเนาะวิธีการทำนะฮะก็คือใช้สูตร median แบบนี้เลยเนาะแล้วก็คุมตรงนี้ ก็จะเห็นว่าก็จะได้ค่ากลางมานะครับ 88,000 เนาะ อันนี้ก็จะได้ 88,000 เท่ากัน เนาะก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ